มาเจอกับยายเพ็ญอีกแล้วนะคะสวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ดูคนตื่นนอนไม่มีใครเอาลงจากเปอยากลงบ่นใหญ่เลย แมม
เมมเต้ไง
อะทำอะไร ฮะ เอาจ้าก่อนแล้วงั้นเอาจ้าก่อน เอ้ย มัม มัมไม่ได้ ฮะมัม เป็นเพราะตื้อแต่เนียง
ดาฮาโลมีฮาโล ฮาโลคือ
เอามามา เอากินน้ำอ่ะ มันจะกินอะไร เอาอะไร แมม นี่แมม จะเอาอะไร จะกิน
แอมได้ดูดนู่นเอ้า
ได้ดูไอเวียบอะ
แอมได้ดูดนะ
จะดูทั้งเนาะ
มือไปคำตีตอนนี้จะบอกแบบ
เอ๊ะ
เออดูดนะ
ดูดดูด
จูเอาดู
เอาดูดดูด
ไม่ไม่ให้ไม่หรอกเดี๋ยวสายที่นอนเดี๋ยวมดมันจะขึ้นกัด
เออ
มดมันจะกัดนะ
ไหน เอากินน้ำอ่ะ เรียนเมมแต่เนี่ยมันอ้อยเนี่ยเมม
มันเมม นมนี่ก็เรียกจอหอย แต่ไอเรียงจอช่วยอะไรอ่ะมันพี่ ถ้าเมมเมมก็เป็นเมมมือแต่ก็
เดี๋ยวก็เอาไปวางไว้โน่นเลย
ติดตำรวจ
มัม
ไปพูดออซีบายคุณเอง
มัมก็ไม่มัมเราเอาให้กินแล้วก็เททิ้ง
พูดออซีบายคุณเองมันสี่ถึงจากบ้านตัวแต่รักมือรำอยู่อ่ะ ปิมเด้อ
ทางนู้นเล่นคนเดียวไอติม ติมเอ้ย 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 จะมาอะไรให้กินแล้วไม่กินไงหนูน่ะ เอานี่กินนี่เอาน้ำนั่นนั่น เออ กินน้ำแหละมัมไม่มัม มัมน้ำแหละเออมัมไปเลย อืมอืม ฮะเอาไว้มามา เด็กดื้อเด็กซนมันนอนในเป มันไม่ได้ไปไหนมันนอนในเป ไอ้ทางนู้นก็นั่งเตียงเดียวที่แค่ ไอ้นอนมันนั่งอยู่คนเดียวที่แค่ <laughs> ติมติม ติมติม ติมติมเอ้ย อ่าติมเอ้ย แล้วแล้วแล้วเวตดูลูกเลยบ้านเนาะ อันนู้นเจ๊จะเลยกี่ เจ๊ซ่าหรือเจ๊เอ่ย เจ๊จู้ เออเจ๊ เจ๊เนาะเจ๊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 เห่า ทำไมมันเป็นไรอยากลงเหรอ จะลงเปล่า หนูจะลงไหม มามาเดี๋ยวย่าให้ลงมา ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่น หือ ใจ ใจ ไอติมใจ ติมเอ้ย ติมใจเอ๋ เจ๊ ใจเอ๋ ใจเอ๋ เออใจเอ๋ ใจเอ๋ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น อืม ไม่จืนไม่ขึ้น ขึ้นมาก็ลงอีกอยู่ดีแหละหนูอ่ะ อืม จ้า นั่นแหละนะช้อนอยู่ไหนช้อนอ่ะ อาจิมเอ้ย อาจิมเอ้ย อันนี้ใครอ่ะ ใจ ใจวะ อืม อืม ติมเล่นอะไรเหรอ ติมเล่นอะไรจ้า ติมเล่นอะไรเอ่ย ติมเล่นอะไรเอ่ย